เริ่มเบื่อมากกับการที่เราจะต้องหากุญแจเวลาเราขึ้นรถ และเป็นที่มาของการเปลี่ยนเพื่อความสะดวกสบาย มาเปลี่ยนเป็นดอกรุ่นใหม่ เขาเรียกชุดนี้นะครับว่า Push Start และ Keyless Go เวลาเดินเข้าใกล้รถนะครับรถจะทำการปลดล็อกรถเอง และเวลาเราลงจากรถ รถจะทำการล็อกรถเองออโต้เลย สามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจนอกรถได้ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ยังไม่มีระบบออโต้แบบนี้ สามารถที่จะมาเพิ่มได้ทุกรุ่น ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเป็นเหมือนผมไหมครับ เริ่มเบื่อมากกับการที่เราจะต้องหากุญแจเวลาเราขึ้นรถ บางทีกุญแจเราฝากไว้กระเป๋าเมีย แล้วเราต้องมาทะเลาะกัน มาเถียงกันว่าสรุปกุญแจอยู่กับใคร อันนี้คือจุดเริ่มต้นของความหงุดหงิด และเป็นที่มาของการเปลี่ยนเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน นั่นก็คือกุญแจรุ่นใหม่แบบนี้นั่นเอง ท่านใดนะครับที่ใช้รถ Mercedes-Benz อยู่ยังเป็นกุญแจที่เป็นทรงน้ำเต้าแบบนี้ เวลาสตาร์ทรถก็คือต้องเสียบบิดสตาร์ทเท่านั้น มาเปลี่ยนเป็นดอกรุ่นใหม่ และได้ฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมพาไปรีวิวการใช้งานของกุญแจตัวดอกใหม่ตัวนี้กันเลย มาดูกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้าง กุญแจดอกใหม่นะครับ เวลาเดินเข้าใกล้รถนะครับรถจะทำการปลดล็อกรถเอง และเวลาเราลงจากรถ รถจะทำการล็อกรถเองออโต้เลย และที่สำคัญฟังก์ชันนี้เด็ดมากๆ ก็คือสามารถสตาร์ทรถด้วยกุญแจนอกรถได้ ท่านผู้ชมนะครับ นั่งรับประทานอาหารอยู่ จอดรถกลางแดด อยากจะขึ้นรถแล้วแอร์เย็นเลยทันทีนะครับ สามารถกดสตาร์ทนอกรถ วอร์มเครื่องวอร์มแอร์ไว้ก่อนได้เลยทันที ด้านในนะครับ จากไขบิดสตาร์ทก็เป็นแบบกด Push Start เขาเรียกชุดนี้นะครับว่า Push Start และ Keyless Go อ่ะมาดูนะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ผมเริ่มจาก เดินเข้ารถก่อนนะครับนี่ครับ เดินเข้ารถนะครับ รถทำการปลดล็อกแล้วครับนี่ครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ลงจากรถนะครับ ลงจากรถนะครับ ล็อกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าล็อกจริงไหมอ่ะผมฝากกุญแจไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคุณมาดูนะ มาดูนะครับ ถ้าตัวเราไม่มีกุญแจนะครับ ใครก็ตามก็ไม่สามารถที่จะเข้ารถเราได้นะครับ ล็อกอยู่นะครับ แต่ถ้าเรามีกุญแจนะครับ อ่ะกุญแจนะครับ แล้วเราเดินมาที่รถนะครับปุ๊บ รถทำการปลดล็อกเองทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มใดๆนะครับ คุณดูนะครับ นี่ครับ ปลดล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับ และตัวนี้ครับด้านในอ่ะคุณมาดูปุ่มสีเงินเงางามสวยนะครับ แล้วก็มีไฟเรืองแสงออกมาเป็นสีส้มๆแดงๆด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชัน พิเศษกันของกุญแจดอกนี้ ในเซ็ตนะครับจะมีกุญแจให้สองดอกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสั่งงานสตาร์ทรถนะครับอ่ะคุณมาดูนะครับ เราสามารถสั่งงานสตาร์ทรถนะครับ เรียบร้อยนะครับรถทำการสตาร์ทเรียบร้อยแล้วเอ๊ะแล้วสตาร์ทแบบนี้ ถ้าเราไม่ได้อยู่ในรถไม่อยู่ใกล้รถแล้วถ้าโจรมา หรือใครจะขึ้นรถเราจะทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถ เขาล็อกอยู่หรือเปล่า ล็อกอยู่ครับ เข้าไม่ได้นะครับจนกว่า เรานะครับสมมุติเรารับประทานอาหารอยู่ใช่ไหมเราเดินเข้ารถกลับไปเข้ารถอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาเข้ารถครั้งหนึ่งถึงจะเปิดรถได้นี่ครับระบบเขาทำการ safety ให้เลยนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้าเรากดสตาร์ทรถแล้วจะมีคนเข้ารถเราได้หรือเปล่าเพราะว่ามันล็อกไว้แล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทำการดับเครื่องโดยการใช้รีโมทนะครับ เท่านี้เองครับ สะดวกสบายมากและรถทำการล็อกออโต้ให้เรียบร้อยเลย ท่านผู้ชมท่านใดใช้รถ Mercedes-Benz อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวกุญแจไขเสียบหรือจะเป็นตัว Push Start อยู่แล้วแต่ยังไม่มีระบบออโต้แบบนี้ก็สามารถที่จะมาเพิ่มได้ทุกรุ่นท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่ต้องหากุญแจทุกๆครั้งเวลาเข้ารถหรือออกจากรถท่านผู้ชมมาเปลี่ยนเป็นตัวรุ่นใหม่และใช้งานสะดวกสบายดีกว่าไหมครับ